ห้า ช่องทางรายได้จาก Facebook ค่ะ คลิปนี้นะคะจะจะมาบอกค่ะว่าเวลาที่เราทำ Facebook ค่ะ เราสามารถที่จะมีรายได้จาก Facebook ได้ยังไงบ้างนะคะ แล้ววันนี้นะคะจะก็นำมาฝากนะคะ ห้า ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะ ก็คือการขายออนไลน์นั่นเองค่ะ ทุกคนก็คงจะเคยเห็นนะคะว่าตอนนี้เนื้อพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของบน Facebook นะคะ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วมันก็เป็นช่องทางรายได้ช่องทางหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำรายได้มหาศาลให้กับหลายๆคนเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะในการที่เราจะขายออนไลน์ค่ะ เราก็ต้องมีหลักการนิดนึงค่ะ สมัยนี้เนาะจะแบบว่ามาโพสต์ขายโพสต์ขายโพสต์ขายอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนขายค่ะมีเยอะแยะเต็มไปหมด สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องสร้างความแตกต่างให้กับแบรนด์ของตัวเองค่ะ สร้างแบรนด์ที่เป็นตัวเราค่ะ อันนี้จะอยากจะเน้นมากเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะขายอะไรก็แล้วแต่ค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องสร้างเลยก็คือสร้างแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของตัวเราเองค่ะ พอตัวเรากลายเป็นแบรนด์เมื่อไหร่ค่ะ เมื่อนั้นเราจะขายอะไรก็ขายได้ค่ะ โอเคนะ ทีนี้ต่อมาข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองก็คือรายได้จากการเปิดคอร์สออนไลน์ค่ะ อย่างที่เราก็เห็นเห็นกันเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะนะคะว่าจะมีคอร์สออนไลน์ต่างๆค่ะ เปิดขึ้นมาเป็นจำนวนมากเนอะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นคอร์สในเรื่องของการเรียนก็ได้ค่ะ อย่างเช่นเดี๋ยวนี้ค่ะ มันเริ่มจะแบบว่ามีการเป็น new normal เนอะ อย่างเช่นนักเรียนแทนที่จะไปเรียนพิเศษตามสถาบันต่างๆใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มย้ายลูกตัวเองค่ะ เข้ามาเรียนในออนไลน์มากขึ้นค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือสะดวกค่ะ ไม่ต้องเดินทาง เวลาแบบลูกไปเรียนพิเศษก็ไม่ต้องไปนั่งรอที่เรียนพิเศษนานๆเนอะ สามารถอยู่ที่บ้านได้เลย แล้วก็อยากจะเรียนกี่วิชาก็เรียนไปได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆ ไม่ต้องขับรถไปขับรถมาเนอะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่นิยมจำนวนมากค่ะ รวมทั้งคอร์สออนไลน์ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างอาชีพต่างๆนานาที่เราก็เห็นกันมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะสอนทำอาหารก็มีเนอะ หรือว่าอย่างที่จอยเปิดคอร์สอย่างตอนนี้ก็มีนะคะ อย่างของจอยเนี่ยก็จะมีคอร์สสอนในเรื่องของการพูด แล้วก็คอร์สสอนในเรื่องของการทำเพจยังไง ปั้นเพจยังไงให้ดังนะคะ แล้วก็ยังมีคอร์สที่เป็น private coaching อีกด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ inbox มาได้เลยนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปในพอเป็นเรื่องของคอร์สออนไลน์แล้ว คอร์สออนไลน์เนี่ยค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ คือเราจะต้องมีการสร้างแบรนด์เหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรค่ะ เราจะต้องทำตัวเราให้เป็นแบรนด์อย่างที่จอยบอกไปแล้วค่ะ ต้องทำให้คนเขารู้จักเราเนอะ อืม โอเค ทีนี้ต่อมาค่ะ ช่องทางที่สามนะ ช่องทางที่สามเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จอยเคยพูดบ่อยๆนะคะ ก็คือการที่เราอะค่ะ เปิดรับรายได้จาก Facebook ค่ะ การเปิดรับรายได้จาก Facebook ค่ะ ก็ใครอยากรู้นะ ไปฟังหลักเกณฑ์จากคลิปก่อนๆได้เลยนะคะ เคยพูดเอาไว้อย่างละเอียดมากๆแล้วค่ะ ซึ่งอันดับแรกค่ะ ก็คือเราจะต้องมีวิดีโอ อ่ะ มีเพจ แล้วก็มีวิดีโอเนาะ มีวิดีโอเยอะๆค่ะ เพื่อที่เราจะได้เปิดรับการมีโฆษณาใน stream เหมือนใน YouTube ค่ะ ที่ทุกคนเคยเห็นเนาะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะ ก็มีหลายๆเพจค่ะ เริ่มที่จะมีโฆษณาใน stream แบบนี้มากขึ้นแล้วเนอะ เพจไหนที่แบบว่า ดังๆ คนมีส่วนร่วมเยอะๆ มีแฟนเพจเยอะๆเนี่ยค่ะ ก็เริ่มแบบว่าเห็นกันบ่อยๆเนอะ ก็อย่าลืมค่ะไปดูที่คลิปก่อนๆได้ค่ะสำหรับรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ และทีนี้ต่อมาค่ะที่เราเคยเห็นกันก็คืออย่างเช่น การที่แบบว่ารับเป็นคนรีวิวสินค้าอ่านึกออกไหมเวลาที่เราอะค่ะมีชื่อเสียงขึ้นมา มีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนรู้จักมากๆ มีผู้ติดตามเยอะๆ มีคนที่แบบว่าเป็นแฟนเพจเราจำนวนมาก มีแฟนคลับเยอะๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะเริ่มมีเจ้าของสินค้าบางแบรนด์เนอะที่เขาจะติดต่อเราเข้ามาค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยค่ะเป็นคนรีวิวสินค้าค่ะ ที่เห็นเยอะๆเลยเนาะก็อย่างเช่นพวกบรรดาเครื่องสำอางถูกไหมถ้าเกิดแบบว่าใครที่แบบว่าเออสวยๆผิวดีๆหรือว่าแบบเป็นที่รู้จักเป็นที่แบบคนรู้จักเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มมีแบรนด์ต่างๆค่ะติดต่อเข้ามาให้รีวิวสินค้าได้ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะมันก็เป็นช่องทางรายได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะอย่างบางคนนะคะอาจจะทำในเรื่องที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเป็นแบรนด์กล้องถ่ายรูปหรืออะไรแบบนี้เนาะที่จะติดต่อเข้ามาค่ะให้เราค่ะเหมือนเป็นคนที่รีวิวสินค้าแบบว่าใช้สินค้าเขาทำคลิปวิดีโอออกมาอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ช่วยพูดในเรื่องของสินค้าของเขาค่ะซึ่งช่องทางนี้นะคะก็คือเขาก็จะต้องเหมือนกับว่า เห็นในเรื่องของความสามารถของเราหนึ่งละเห็นว่าเราอะค่ะมีคนติดตามเยอะเห็นว่าเราอะค่ะเป็นผู้ทรงอิทธิพลหรือที่เราเรียกกันว่า อินฟลูเอนเซอร์นะคะและช่องทางสุดท้ายช่องทางที่ห้าสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือเวลาที่เรามีเพจแล้วมีคนติดตามเยอะๆแล้วมีชื่อเสียงแล้วมีคนเห็นความสามารถของเราแล้วค่ะสิ่งที่จะตามมาก็คืองานค่ะงานนะเห็นหลายๆคนเลยนะคะแบบว่าเป็นคุณครูหลายๆท่านหรือว่าโค้ชหลายๆคนนะคะที่แบบว่าพอเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นค่ะมีนักเรียนมากขึ้นมีคนเห็นว่าเอ้ยเป็นคนที่แบบว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆมากๆค่ะก็จะเริ่มมีการติดต่อค่ะให้ไปเป็นวิทยากรตามที่ต่างๆเนอะไปเป็นครูสอนตามมหาวิทยาลัยก็ได้หรือว่าไปเป็นวิทยากรอบรมให้กับบริษัทต่างๆค่ะและนี่นะคะก็คืออีกช่องทางหนึ่งค่ะซึ่งถ้าหากนะคุณเอาตัวตนออกมาค่ะแสดงความสามารถของคุณออกมาแสดงสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณถนัดออกมาให้คนอื่นเขาเห็นค่ะความสามารถความเก่งของคุณนะคะคุณต้องโชว์มันค่ะไม่ใช่เก็บเอาไว้กับตัวเองเนาะสมัยนี้นะคะคำว่าแบบว่าถ่อมตนนะคะคือมันใช้ไม่ได้นะจะคิดว่าแบบนั้นนะเพราะว่าถ้าเรามัวแต่แบบว่าฉันไม่เก่งโอ้ไม่เก่งไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ทำให้เกิดประโยชน์ค่ะแต่ถ้าหากเราอะค่ะสามารถที่จะแสดงความสามารถของเราออกมาให้คนอื่นเห็นได้มากๆค่ะนี่แหละค่ะจะเป็นช่องทางค่ะที่จะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเองได้เนอะและที่สำคัญค่ะก็คือ สิ่งที่คุณได้ถ่ายทอดออกมา ได้แสดงตัวตนออกมา ทำคลิปออกมาเผยแพร่ค่ะ นั่นนะคะคือการที่คุณกำลังให้ค่ะ คุณกำลังให้ผู้อื่น ให้ความรู้กับคนอื่นค่ะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราอะค่ะ รู้สึกได้ถึงความมีคุณค่าของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ โอเค และสำหรับคลิปนี้นะคะ จะก็ฝากเอาไว้เท่านี้ ถ้าหากว่าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยนะคะ และถ้าเกิดใครอยากจะพูดคุย หรือว่าอยากจะบอกให้จอยสอน หรือว่ามาพูดเกี่ยวกับเรื่องไหนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับจอย Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ